พัฒนาการหมายถึง การเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านโครงร่างและแบบแผนของร่างกายทุกส่วนอย่างมีขั้นตอน นับแต่เริ่มปฏิสนธิจนกระทั่งเสียชีวิต เพื่อให้บุคคลแสดงความสามารถในการกระทำกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัย ปัจจัยสำคัญที่มีอิทธิพลต่อพัฒนาการของบุคคล 1. การเจริญเติบโต การเจริญเติบโตหมายถึง การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางร่างกาย เช่น ส่วนสูงที่เพิ่มขึ้น 2. วุฒิภาวะ วุฒิภาวะหมายถึง การเจริญเติบโตของโครงสร้างทางร่างกาย มีผลให้เกิดความพร้อมที่จะประกอบกิจกรรมได้เหมาะสมกับวัย 3. การเรียนรู้ การเรียนรู้หมายถึง การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอันเนื่องมาจากการฝึกฝน ฝึกหัด หรือประสบการณ์เดิม การเรียนรู้มีความสัมพันธ์ไปพร้อมกับการเจริญเติบโตและวุฒิภาวะของบุคคล หลักของพัฒนาการ อาร์โนลด์ จีเซลได้สรุปหลักของพัฒนาการของมนุษย์ได้ดังนี้ 1. พัฒนาการของมนุษย์มีทิศทาง สามารถแบ่งได้เป็น2ทิศทาง ได้แก่ 1. ทิศทางจากส่วนบนลงสู่ส่วนกลาง เป็นการพัฒนาในแนวดิ่ง โดยยึดศีรษะเป็นอวัยวะหลัก ดังนั้นเด็กจึงขยับศีรษะได้ก่อนส่วนอื่นๆ 2. ทิศทางจากส่วนใกล้ไปสู่ส่วนไกล เป็นการพัฒนาในแนวขวาง โดยยึดลำตัวเป็นอวัยวะหลัก ดังนั้นเด็กจึงขยับร่างกายได้ก่อนส่วนอื่นๆ 2. พัฒนาการของมนุษย์มีลักษณะต่อเนื่อง โดยเริ่มพัฒนาการตั้งแต่วัยเด็ก และพัฒนาการถึงขีดสุดในวัยผู้ใหญ่ และเสื่อมลงเมื่อถึงวัยชราตามลำดับ 3. พัฒนาการของมนุษย์เป็นไปตามลำดับขั้น จึงไม่สามารถที่จะข้ามขั้นได้ ตัวอย่างเช่น เด็กจะเริ่มพัฒนาการจากหงาย คว่ำ คืบ คลาน นั่ง ยืน เดิน และวิ่ง 4. พัฒนาการของมนุษย์ต้องอาศัยวุฒิภาวะและการเรียนรู้ วุฒิภาวะเป็นความพยายามขั้นต้นเพื่อเตรียมให้ได้มาซึ่งประสบการณ์ต่างๆ ส่วนการเรียนรู้เป็นการเพิ่มความชำนาญ 5. พัฒนาการของมนุษย์แต่ละบุคคลมีอัตราแตกต่างกัน ด้วยวุฒิภาวะเป็นปัจจัยต่อการเกิดพัฒนาการของมนุษย์ จึงทำให้พัฒนาการของบุคคลนั้นมีอัตราที่ไม่เท่าเทียมกัน สามารถสรุปลักษณะเด่นของพัฒนาการได้ดังนี้ 1. พัฒนาการเป็นไปตามฉบับของตัวเอง 2. พัฒนาการไม่ว่าด้านใดก็ตามจะเริ่มจากส่วนใหญ่ไปหาส่วนย่อยๆ 3. พัฒนาการทั้งหลายเป็นสิ่งที่ต่อเนื่องกันไป 4. อัตราพัฒนาการของบุคคลจะแตกต่างกันไป 5. คุณลักษณะต่างๆของพัฒนาการจะมีความสัมพันธ์กัน 6. พัฒนาการเป็นสิ่งที่สามารถทำนายได้ 7. พฤติกรรมที่มองแล้วว่าเป็นปัญหาแท้จริงอาจเป็นเพียงพฤติกรรมปกติตามลักษณะของพัฒนาการ ทฤษฎีพัฒนาการ 1. พัฒนาการความต้องการทางเพศและบุคลิกภาพของฟรอยด์ คนเราจะมีบริเวณที่ต้องการให้สนองตอบที่เรียกว่า อีโรจีเนียส ซึ่งบริเวณที่ว่านี้จะเคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆตามการเปลี่ยนแปลงของอายุ ถ้าไม่ได้รับการสนองตอบที่พึงพอใจ จะทำให้มีผลต่อการพัฒนาบุคลิกภาพของบุคคล 2. ทฤษฎีพัฒนาการทางสังคมของอีริคสัน พัฒนาการของบุคคลมีการเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เกิดไปจนถึงเสียชีวิต ไม่ใช่แค่เพียง 5 ระยะแรก 3. ทฤษฎีพัฒนาการทางเชาวน์ปัญญาของเพียเจ มีกระบวนการสำคัญสองอย่างคือ การดูดซึมและการปรับความแตกต่าง ซึ่งกระบวนการดูดซึมจะเกิดขึ้นก่อน คือ เมื่อเด็กปะทะสัมพันธ์กับสิ่งใดก็จะดูดซึมภาพหรือเหตุการณ์ต่างๆ และแสดงพฤติกรรมต่อสภาวะแวดล้อมใหม่ 4. ทฤษฎีพัฒนาการทางจริยธรรมของโคลเบิร์ก การที่บุคคลให้เหตุผลในการเลือกที่จะกระทำหรือเลือกที่จะไม่กระทำพฤติกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง จะแสดงให้เห็นถึงเหตุจูงใจหรือแรงจูงใจที่อยู่เบื้องหลังการกระทำของบุคคล
Oh, oh. Just shoot for the stars. If it feels right, and aim for my heart. If you feel like it, take me away and make.